ไปเจอร้านหมูกระทะราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทที่มีกุ้งแม่น้ำเผาให้เราแบบนี้ด้วยสามารถตักได้ไม่อั้นเลยแต่บอกไว้ก่อนนะว่ามีแค่วันอาทิตย์เท่านั้น
ไว้ ที่นี่เลยจ้ะที่ทำการหมูกระทะ
จะตั้งอยู่ในตลาดราชพฤกษ์โซนเดียวกับรองดองยำเลยดูพวกของสดต่างๆก่อนจะมีให้เลือกตักเยอะเลยนะ
พามาเดิน เขาก็
ไม่ว่าจะเป็นท้องปลาแซลมอนหอยแมลงภู่แมงกะพรุนหรือว่าสไบนางเป็นปลาดอลลี่ปูอัดเต้าหงเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยที่ร้านก็มีจะวางแบ่งเป็นโซนไว้แบบชัดเจนจ้ะอันนี้ก็จะเป็นโซนพวกของกินเล่นต่างๆ
หรือจะ เขาก็ มี
ส้มตำให้มาตำเองด้วยนะนี่เลยจ้ะทุกคนกุ้งแม่น้ำพระเอกของเราวันนี้
และ
จากการไปสอบถามจากทางร้านมาเขาจะบอกว่าจะมีเฉพาะแค่วันอาทิตย์เท่านั้นจะมีให้ประมาณสิบโลเท่านั้นเด้อเลือกตักกุ้งมาเรียบร้อยแล้วว่าก็สามารถมายืนย่างตรงนี้ให้เลยนะเขามีเตาเผาไว้ให้ส่วนของน้ำจิ้มมาทางร้านเขาจะมีให้เลือกไว้สองสูตรนะก็จะมีทั้งซีฟู้ดแล้วก็สุกี้เลยที่ป๊อปไปขนาดตัวกุ้งที่ได้มาก็ค่อนข้างจะดีเลยพร้อมคนพร้อมก็เอาหมูลงเตาได้เลยจ้ะกระทะหมูกระทะของที่ร้านนะค่อนข้างใหญ่เลยนะหมูไปย่างได้แบบฉ่ำๆถ้าใครอยากกินกุ้งเผาแบบนี้ก็คือให้รีบไปตั้งแต่ร้านเปิดเลยต้องเน้นย้ำนะทุกคนว่าเขาจะมีกุ้งแค่วันอาทิตย์เท่านั้นเด้อวันอื่นไม่เจอน้องกุ้งนะจ๊ะชาติน้ำจิ้มมาก็ทำออกมาได้ดีเลยนะทุกคนตัวพอเอาน้ำจิ้มสองสูตรมาผสมกันกินแล้วอร่อยดีในราคา
นี้ และ พอ ใน วัน ของ กระ เอา แนะนำ แต่ ไป รส ส่วน แล้ว
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทก็คือรวมน้ำไว้หมดแล้วด้วยเด้อจ้าทุกคนแท็กเพื่อนแท็กแฟนหรือคนที่อยากชวนไว้ในคอมเมนต์นี้ได้เลยหวานที่ร้านเขาก็มีนะจะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มเลยนะ
มา ของ ร้าน